คุณแพรรี่คะ ถ้ามีพระชวนให้เราซื้อของทำบุญด้วย แล้วเราไม่สะดวกทำเราจะบาปไหมไม่บาปค่ะ แล้วก็อย่าทำมั่วซั่วนะคะพี่ อย่าทำมั่วซั่วนะ ยิ่งในเฉพาะทุกวันนี้มันมีออนไลน์มีอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่า ทำจริงหรือเปล่า ทำจริงหรือเปล่า ทำจริงไหม โดยเฉพาะถ้าแบบโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ชอบอ้างจัดโครงการจัดนั้นจัดนี้อะไรอย่างเงี้ยมัน ถ้าเป็นพระที่เราไว้ใจได้แล้วคิดว่าเอออันเนี้ยท่านทำจริงอะไรจริง ต้องศรัทธาต้องเป็นพระที่เราศรัทธานับถือจริงๆแล้วก็ รู้จักมานานนะคะถึงค่อยทำแต่ถ้าเป็นพระที่ในโซเชียลในอะไรอ่ะ มันไม่ได้นะคะพระมาเที่ยวขอกับคนที่ไม่ได้ประวารณาก็เป็นอาบัติ ไม่ได้ที่จริงคนพุทธไม่ค่อยรู้ที่ฉันเคยพูดไปแล้ว พระมาเที่ยวขอไม่ได้นะคะเช่น inbox มาอย่างเงี้ยก็อาบัตินะ ขอนั่นขอนี่ยิ่งถ้าขอให้ตัวเองยิ่งหนักเลยนะมันไม่ได้ ต้องขอเฉพาะกับโยมที่เขาเคยออกปากไว้ว่าถ้าท่านเดือดร้อนอะไร บอกโยมได้นะไม่ต้องเกรงใจอ่ะถ้าแบบนี้พระท่านจะสามารถขอได้แต่ถ้ากลับเป็นคนอื่นทั่วไปที่ไม่ได้เคยแบบ ไปประวัติภาษาพระเขาใช้คำว่าปวารณาถ้าไม่ได้เคยปวารณาออกปากพูดไว้เนี่ยอยู่ดีๆ inbox มาดิฉันเจอบ่อยบล็อกหมดแหละ โยมแพรรี่อาตมาจะนู่นนี่นั่นอืมท่าน เราแค่เป็นเพื่อนกันในเฟซแล้วดิฉันก็ไม่เคยรู้จักท่าน ยังไม่เคยไปหาท่านที่วัดเลยอะไรเลยแล้วเนี่ยท่านจะมาเที่ยว มันเหมือนแบบเลี่ยรายอ่ะมันก็เป็นรูปแบบการเลี่ยรายนั่นแหละแต่เป็นเลี่ยรายสมัยใหม่ เลี่ยรายตาม inbox อย่างเงี้ย โยมพี่แพรรี่รู้เลย พระพระทักมานี่ไม่ไม่ค่อยจะดีใจนะครับไม่เคยดีใจเลย รู้แล้วอ่าโอเคมีเรื่องอีกแล้ว โยมแพรรี่ อาตมานู่นนี่นั่น เออส่วนใหญ่ถ้าเป็นเคสส่วนใหญ่ที่ช่วยนะคะมีนะคะไม่ใช่ว่าไม่ช่วย ถ้าเป็นเคสที่ช่วยก็คือ อ่ะสมมติท่านแบบสมมติท่านอยากได้หนังสือ หรือท่านอยากได้จีวรอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็จะสั่งให้ท่านเลย จ่ายให้คือให้ท่านไปบางทีก็คือให้ท่านไปแล้วก็ เอาบิลร้านมาแล้วเราก็โอนเข้าร้านไปเลยอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยทำ เพราะถือว่าบริสุทธิ์ใจถ้าพระที่ท่านเดือดร้อนจริงๆท่านต้องไม่เลือกท่านต้องไม่เลือกอ่าวิธีการทำบุญของฆราวาสนะคะแต่ถ้าพระรูปไหนที่แบบทำบุญแล้วต้อง request เรื่องมากว่าต้องโอนเงินมาให้เท่านั้นรับเป็นเงินเท่านั้นเนี่ยไม่ทำเลย ให้รู้ไว้เลยว่า ไม่ปกติไม่บริสุทธิ์ใจไม่ทำเลยไม่ทำอดท่านก็อด อ่ะถ้าท่านเดือดร้อนก็ ถ้าท่านเดือดร้อนก็บอกมาสิท่านอยากได้อะไรอ่ะเดี๋ยวโยมถวายก็ได้แต่ว่า เดี๋ยวโยมโอนเข้าบัญชีวัดนะไม่โอนให้ท่านเอ้ยไม่โอนเข้าบัญชีร้านนะไม่โอนให้ท่านนะ ท่านก็ได้ของไป ก็จบ แต่ให้โอนตังให้ท่านไม่เอานะเพราะว่า ไม่รู้ว่าท่านซื้อจริงหรือเปล่า <laughs> ไม่ไว้ใจเพราะว่าไม่รู้จักไม่รู้จักกันไงเป็นเพื่อนแค่ในเฟซ ไม่รู้จักกัน อืม inbox มาแทบทุกวันเลยค่าดอกบัวสี่สิบก็ชวนให้ทำแรกๆก็โอนหลังๆบ่อยเกินแต่กลัวจะบาปบล็อกไปเลยนะคะ บล็อกไปเลยถ้าแบบนี้ไม่ใช่แล้วรบกวนทุกวันมันไม่ได้ รบกวนทุกวันไม่ได้นะคะ มันเคยมีเคสไง แล้วอย่างที่ลงในเฟซชวนทำบุญที่วัดแล้วใช้ชื่อบัญชีวัดบัญชีวัดมันก็นี่ได้นะ บัญชีวัดอ่ะ ก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะโปร่งใสเสมอไปนะฮะต่อให้เป็นบัญชีวัดเพราะว่าก็ต้องไปดูอีกว่า เอ่อมันจะมีสามคนใช่ไหมคะในบัญชีวัดน่ะใช่ไหมคะถ้าที่ฉันจำผิดขอโทษด้วยนะฮะมันจะมีเจ้าอาวาสแล้วมีกรรมการอีกสองคน เวลาเบิกจ่ายอ่ะก็คือสองในสาม แต่ถ้าคนที่ที่เป็นกรรมการในวัดนั้นเป็นคนของเจ้าวาดจบ ก็เหมือนเป็นเงินเจ้าวาดเองนั่นแหละค่ะ เข้าใจไหมเข้าใจฟีลไหม เออก็คือมันก็รู้กัน เบิกมันก็เบิกได้ก็รู้กันนะ ไม่งั้นเขาจะมีคำพูดเหรอวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง อืม สองในสาม มันก็ไม่ได้หมายถึงความว่ามันจะโปร่งใสเสมอไปนะคะ อืม และดิฉันน่ะดิฉันเคยสงสัยนะว่าทำไมเพจข่าวมันชอบแชร์ให้พระจังวะมันได้เปอร์เซ็นต์หรือเปล่า <laughs> คิดเฉยๆนะตั้งคำถามเฉยๆนะ ตั้งคำถามเฉยๆนะ มันต้องได้เปอร์เซ็นต์นะถ้าไม่ มึงเป็นเพจข่าวแทนที่มึงอ่ะจะกรองแล้วมึงก็ไม่ควรสนับสนุนให้แบบพระโพสต์เลขบัญชีอะไรแบบเนี้ยมันไม่ควรทำแต่บางทีเราเห็นอ่ะเพจข่าวซะเองนะเอามาลง ชวนสร้างห้องน้ำบ้างชวนอะไรบ้างอย่างเงี้ยแล้วมันก็ลงเยอะแล้วก็ตรวจสอบกันไม่ได้อะไรเงี้ย ได้อะไรหรือเปล่าจากการที่โพสต์ มีค่าจ้างหรือเปล่าจากวัดต้องเสียค่าเหมือนคล้ายๆค่าโฆษณาให้หรือเปล่า อ้าวมีเงินมีเงินจ้างเพจข่าว มีเงินจ้างเพจข่าวลงโฆษณาทำบุญแต่ไม่มีเงินทำไมไม่เอาเงินนี้ไปทำเลยล่ะ เหมือนดิฉันน่ะเคยถามอ่ะไม่มีเงินสร้างห้องน้ำแต่มีเงินยิงแอด <laughs> ท่าน ท่านช่วยท่านช่วยเอาเงินที่ท่านยิงแอดอะ ไปสร้างค่ะไปจ่ายค่าไฟไป <laughs> บางวัดอะไม่มีเงินจ่ายค่าไฟแต่มีเงินยิงแอด ยิงแอดชำ <laughs> บุญด่วนบุญด่วนน่ะ ร้อนเงินเหรอคะท่านบุญด่วนเท่ากับพระร้อนเงิน บุญด่วนเท่ากับพระร้อนเงิน อืม แล้วขยันด้วยนะไอ้ไถ่ชีวิตโคกระบือเหมือนกันขยันไถ่มาก ขยันไถ่ไถ่ทุกเดือน ขยันไถ่ ไม่รู้ไถ่ไปไหนนักหนา ไถ่ไปไหนนักหนา เพิ่งดูคลิปพี่แพรรี่ดูหนังแล้วลงชั้นผิดมาค่ะ ลงผิดจริงๆค่ะพี่พิมพ์เพราะว่า ครั้งแรกที่เพิ่งมานครสวรรค์เนี่ยครั้งแรกที่เคยมานครสวรรค์ เงอะเงอะงะงะ แต่คนก็มองนะ เราก็จะพยายามแบบ เดินแบบชิวๆ แต่คนก็ยังจำได้ คิดว่าคนจะจำไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้แต่งหน้าไง <laughs> เราคิดว่าเราไม่ได้แต่งหญิงไม่ได้แต่งหน้าไม่น่าคนไม่น่าจะจำเอ้า ไปกิน ชาบูชิ วันนี้ที่นครสวรรค์น้องก็น้องพนักงานก็จำได้ ไปดูหนังวันนี้ก็ พี่ที่เขามาดูหนังเขาพาลูกเขามาดูหนัง ก็จำได้ กินอันนี้ค่ะพอแล้วหมดแล้วเดี๋ยวจะนอนแล้วอันเนี้ยไปจริงๆแล้วเดี๋ยวจะไปละ หมดนะคะไม่กินอะไรละที่เหลือไว้กินพรุ่งนี้ ที่เหลือไว้กินพรุ่งนี้จ้า เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินแถวบึงบรเพชรนะพรุ่งนี้เดี๋ยวตื่นมาอยู่ในแผนละ ใช้ชีวิตแบบนี้สนุกนะทุกคน สนุกไม่ต้องไปแบบอันนี้มาก ไม่ต้องไปแบบว่าต้องอันนี้เท่านั้นอันนี้ไม่ต้อง ไปเดี๋ยวไปเอาดาบหน้าอะไรพวกนี้ไปหามันต้องมีร้านแถวใกล้ๆแหละ หิวตรงไหนก็จอดตรงนั้นน่ะ อร่อยไม่อร่อยก็ลองกินไปอร่อยก็จำชื่อร้านไว้ไม่อร่อยก็ครั้งเดียว เอ้าเราเป็นใช่ปะล่ะเราเป็นผู้บริโภคไงเออถ้าอร่อยจำชื่อร้านไว้โอเคร้านนี้นะ ถ้าเดี๋ยว ฉันมานครสวรรค์ฉันจะแวะอีกแต่ถ้าเคยแวะแล้วอืมไม่ไหวรสชาติไม่ได้จริง ก็ครั้งเดียว มันก็แล้วแต่เราเราเป็นผู้บริโภค อันไหนอร่อยก็แวะบ่อยอันไหนไม่อร่อยก็ ไม่อร่อยก็ครั้งเดียว ใช่เปลี่ยนแผนไปเรื่อยๆ <laughs> จริงค่ะมันก็เราก็ได้นู่นได้นี่ไง เออมันเป็นแบบ นะคะประสบการณ์ <laughs> เดี๋ยวจะแต่จะไปจริงนะพิษณุโลก แต่ไม่ไปพรุ่งนี้ค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้กว่าจะไลฟ์เสร็จก็น่าจะสามสี่ทุ่มแล้วไม่ควรขับรถแล้ว กว่าจะคีนหน้าคีนอะไรอีกกลับมาก็แบบโอ้เหนื่อยละไลฟ์เสร็จก็เหนื่อย คีนหน้าเสร็จก็นอน เช้าก็ค่อยออกไปพิษณุโลก จะไปบ้านจ่าทวีค่ะจะไปบูชาพระพุทธชินราช อยากมีพุทธชินราชไว้ที่บ้าน ที่บ้านไม่บูชาอะไรอย่างอื่นนะคะมีแต่แค่พระเท่านั้น ไม่บูชาวัตถุอย่างอื่น ค่ะนั่งรถตามมาเลยค่ะนั่งมาเลย เขามีเขามีเขามีสถานีรถไฟนะนครสวรรค์น่ะ มาค่ะมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปพิษณุโลกกัน <laughs> กล้ามาหรือเปล่าชวนพี่อ้อมมาเลย เดี๋ยวไปเที่ยวพิษณุโลกกันค่ะเลิศถ้าไม่มีงานนะคะ <laughs> ถ้าไม่มีงานมาเลยค่ะ